สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็เผยรายชื่อประจำปีออกมาให้แฟนๆ ได้อัปเดตกันแล้วสำหรับ Forbes Korea Power Celebrity ซึ่งเป็นการจัดอันดับประจำปี โดยเป็นการคัดเลือกบุคคลที่มีชื่อเสียงอิทธิพลมากที่สุด มาจัดหา สี่สิบ อันดับแรกในเกาหลีใต้ ไม่ว่าบุคคลจะมาจากวงการกีฬา ดนตรีศิลปะ ภาพยนตร์และโทรทัศน์ ตามความสำเร็จในอาชีพ อิทธิพล ความนิยมและรายได้จากปีที่ผ่านมา ซึ่งเช่นเคยแอดก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตส่องเซเลบคนดังคนที่มีชื่อเสียงอิทธิพลมากที่สุด ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนจะมีใครบ้างมาดูไปพร้อมกันเลย เริ่มที่อันดับ สิบ จางมินโฮ อันดับ เก้า ยูแจซอก อันดับ แปด ยุนยอจอง อันดับ เจ็ด ลิมยองอุง อันดับ หก อีซึงกิ อันดับ ห้า ลีชานวอน นักร้องชาวเกาหลีใต้ เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าแข่งขันในรายการ มิสเตอร์ทรอน ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก่อนจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากซีรีส์ Kingmaker อันดับ สี่ รยูฮยอนจิน นักเบสบอลตำแหน่งพิชเชอร์ อันดับ สาม ซนฮึงมิน นักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ปัจจุบันเล่นให้กับทีมชาติเกาหลีใต้และสโมสรฟุตบอล อันดับ สอง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ สังกัดค่าย วาย จี Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สี่ คน คือจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า อันดับ หนึ่ง บี ที เอส บอยแบนด์เกาหลีใต้ สังกัด Big Hit Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน เจ็ด คนคือ จิน ชูก้า เจโฮป อาร์ เอ็ม จีมิน วี และจองกุ๊ก และนี่ค่ะก็เป็นท็อป สิบ คนดังที่มีชื่อเสียงอิทธิพลมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง จาก Forbes Korea Power Celebrity แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ